เช็คคนเช็ครถก่อนออกเดินทางนะคุณผู้ชมนะต้องบอกคุณผู้ชมว่าก่อนออกเดินทางไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะอย่างแรกเลยสภาพรถตรวจเช็คให้ดีว่ามีความพร้อมหรือไม่โดยเฉพาะยางรถนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญถือว่าเป็นรองเท้าที่สำคัญเลยในการที่จะขับเคลื่อนไปนะและที่สำคัญคุณผู้ชมคะเช็ครถเสร็จแล้วเช็คสภาพเครื่องยนต์ให้พร้อมใช้งานแล้วเช็คให้ดีค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพวันนี้สุขภาพเราพร้อมไหมนอนน้อยหรือเปล่านะคะแล้วโรคประจำตัวของเราจะเกิดอะไรขึ้นไหมในขณะขับรถโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะอากาศร้อนมากเรื่องของโรค
รถอืม
heat stroke เนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรและที่สำคัญนะคะเช็คเส้นทางด้วยเช็คสภาพอากาศด้วยค่ะ ก่อนเดินทางกลับบ้านในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคุณผู้ชมให้เช็ครถเช็คคนให้พร้อมด้วยนะคะและที่สำคัญเลยอย่างเนี้ยดิฉันขอเน้นย้ำเลยคุณผู้ชมเมาไม่ขับเราจะต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะทำให้สติสัมปชัญญะของเราเนี่ยลดลงความสามารถในการขับขี่ของเราก็ลดลงด้วยนะคะในส่วนนี้นี่อยากจะบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยนะงดดื่มแอลกอฮอล์เลยในขณะขับรถเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะนางสาวบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านก็บอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยนะจะเป็นวันหยุดยาวที่มีกำลังแรงงานแล้วก็ประชาชนจำนวนมากใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนกันทำให้มีปริมาณของรถยนต์จำนวนมากก่อให้เกิดความเสี่ยงของอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงเวลาปกติเพื่อที่จะลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานก็เลยได้มอบหมายให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดที่มีที่ตั้งติดกับถนนสายหลักจัดกิจกรรมให้บริการตรวจเช็ครถยนต์รถจักรยานยนต์ให้กับพี่น้องประชาชนก่อนออกเดินทางตั้งแต่ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบฟรีเลยนะคุณไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยใช้สถานที่ของสถาบันและก็สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นสถานที่ในการตรวจเช็คค่ะ
อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็ได้กล่าวอีกว่าการให้บริการตรวจเช็คสภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นการตรวจเช็คความพร้อมเน้นตรวจเช็คทั่วไปนะครับที่อาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุยกตัวอย่างเช่นสภาพยางระดับน้ำมันเครื่องหม้อน้ำรอยรั่วนะครับระบบไฟส่องสว่างแล้วก็ไฟสัญญาณต่างๆระบบเบรกแล้วก็ระบบการทำงานเครื่องยนต์นะครับตรวจเช็คโดยครูฝึกผู้เข้ารับการฝึกอบรมทักษะฝีมือสาขาช่างยนต์ครับและก็ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ประชาชนที่เตรียมเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับสนใจเนี่ยสามารถนำเข้าไปตรวจเช็คกันได้นะครับรับบริการได้ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ครับจึงขอประชาชนเนี่ย ในเรื่องของการบริการดังกล่าวทั้งนี้เนี่ยในช่วงวันหยุดยาวนะครับก็ได้กำชับให้หน่วยงานของกรมเนี่ยร่วมให้บริการประชาชนตามนโยบายของแต่ละจังหวัดตามความเหมาะสมนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน ห หนึ่งห้าศูนย์หก กด สี่ ครับ เทศกาลสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขของคนไทยนะครับ มีการเดินทางของประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะบนท้องถนน จึงขอให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการขับขี่เดินทางถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัย อันนี้เป็นเสียงของท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้กล่าวไว้นะครับ